Stop อันนี้ในกรณีที่มันทิป ตัวนี้มันก็จะบอกเราได้ว่า ตอนนี้ถ้ามันทิปแล้วมันสตาร์ทไม่ได้ไง แล้วเราต้องมากดใหม่ นี่เวลาเครื่องเราทำงานอยู่เราจะไม่รู้หรอกว่า เราจะไม่มีอะไรบอกเราได้ว่ามอเตอร์มันผิดปกตินอกจากมันทิป พอมันทิปปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเด้งออกตัวนี้ก็จะเตือนเราว่า มันทิปแล้วไฟทิปแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวโอเวอร์โหลดกันนะครับ ในตัวโอเวอร์โหลดเนี่ยจะมี 95 96 นะครับ95 96 นี่ก็คือเวลาเราต่อเข้ากับ สวิตช์ stop นะครับเพราะตัวนี้จะเป็นโอเวอร์โหลดก็คือเมื่อมีกระแสไฟเกินเนี่ย ตัวนี้จะตัดการทำงาน 95 กับ 96 เนี่ย จะไม่ถึงกัน แต่ในสถานะปกติคือมันจะถึงกัน พูดง่ายๆครับมันเหมือนเป็นสวิตช์ NC นะครับเมื่อมีกระแสเกินมันก็จะตัดเป็น NO นะครับส่วนตัวนี้ก็คือ 97 และ 98 เนี่ย เป็น NO นะครับ เมื่อเกิดการทิปนะครับ เมื่อเกิดการทิปเข้าไปเนี่ย เมื่อเกิดการทิปเข้าไปตัวนี้จะเป็น NC ตัวนี้จะตัดขาดจากกันเป็น NO นะครับ จะสลับกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานตัวนี้ก็คือ เราสามารถนำมาใช้งานเป็น alarm เป็นการแจ้งเตือน หรือเป็นไฟโชว์ว่ามอเตอร์ทิปก็ได้ 97 98 เนี่ย นะครับ เพื่อที่ เราจะได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าในกรณีที่มันทิปเราจะต่อไฟ alarm เข้าไป นะครับตอนนี้ผมทำให้มันทิปอยู่ เวลามันทิปแล้วเราต้องการจะ reset เรากดตัวนี้ ตัว reset ตัวเขียวๆก็จะเด้งออกมานะครับ พอตัวเขียวเด้งออกมาปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็น NO ตัดการทำงานไม่มีไฟ ไม่ถึงกัน ตัวนี้ก็เป็น NC ทำงานปกติ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในคลิปกัน ส่วนใครอยากดูแบบละเอียดละเอียดวันนี้ครับ ก็ไปดูได้ในคลิปที่ผมทำไว้ครั้งที่แล้วนะครับ ในช่องของผมได้เลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม ครับ อันนี้เดี๋ยววันนี้จะมาต่อ แมกเนติก เปิดปิด สตาร์ทมอเตอร์ โดยผ่าน ในโอเวอร์โหลดด้วยแล้วก็จะทำเป็นสัญญาณเวลามันทิปด้วย ครับลองมาดูกัน คือพี่เคยต่อไปแล้วคลิปหนึ่งนะแต่ว่า อันนี้จะลองมา ต่อใหม่ อีกทีหนึ่งให้ดูกัน อันดับแรกก็คือ ไฟที่เข้ามา อันนี้เรา ไฟเมนก่อน อันนี้คือนิวตัน นี่คือสายไฟหลัก แม่ถ้ามีสว่านจะเร็วกว่านี้ แดง น้ำเงิน แล้วเราจะเอาไฟเส้นน้ำเงิน มาใช้เส้นหนึ่ง แล้วเราจะเอาไฟเส้นน้ำเงิน เข้ามาผ่าน โอเวอร์โหลด96ช่องนี้ช่อง96เห็นป่ะ96เนี่ย เห็นป่ะ ดูนะ มาใช้ไฟของมันเองตัวนี้ ที่96ออกไป95ไป95 95ไปเข้า สวิตช์ stop NC ต้องตัดเอาเลย เข้า NC แล้วก็ NC ใช้2อันเว้ย อันนี้นะ นี่คือสวิตช์ NC สวิตช์ stop อ่ะ อันนี้ไปเข้าแมกเนติก เข้าแมกเนติกช่อง NO ไปคาไว้ มีไฟไปรอไว้ ส่วนตัวนี้ไปเข้า สตาร์ท นะเข้าสตาร์ท ปึ๊บนี่ ตัวนี้จะเป็นสตาร์ทตัวนี้เป็น stop มันขาดอีกอันหนึ่ง ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ แต่ไม่เป็นไรพูดได้ แล้วก็ตัวนี้ ออกจากสตาร์ทเนี่ย มาเข้าช่องนี้ นี่ เวลาสตาร์ทมันจะมีไฟมานี่ทำให้แมกเนติกมันดูด โอเคละ อันนี้นะ แล้วเราก็ใส่ สตาร์ท stop ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ ตึงไปหน่อยเว้ย พอได้วะพอได้พอได้ ส่วน <coughs> ตัวนี้จะทำเป็นเวลามันทิป97กับ98อ่ะมันจะ ชนกันมันจะมีไฟออก เพราะฉะนั้น เราต้องเอาไฟจากตัวเนี้ย ไฟที่มาจากแหล่งจ่ายมันเนี่ย ใช้อันนี้พ่วงเข้าไปอีกอันหนึ่ง ไปมอเตอร์ไปไกลก่อน พ่วงไปอันหนึ่ง แล้วเอาไปเข้าอันนี้97คือต่อสายไฟจาก95เนี่ย ไอ้96เนี่ย มันมีไฟอยู่ตลอดเอามาเข้า97โอ้โหแน่นไหม ไม่เคยใช้ มาเข้า97 แล้วก็ออก ไปเป็น98นะ นี่ไฟ220อันนี้ไฟอันนี้นิวตันนิวตันก็คือสีนี้เป็นนิวตัน ทีนี้ อ้าวหลุด อ่ะ คลิปนี้พี่เคยทำไปแล้วล่ะ แต่ว่า ถ้าไม่เข้าใจไปดูเอาแต่อันนี้มาต่อแบบใส่มอเตอร์นะมันจะเห็นชัดกว่า ตัวนี้ก็เป็น มอเตอร์ จับไปให้หน่อย นี่คือสายมอเตอร์ โอเค ถูกหรือเปล่าวะ ถูก มานี่เข้ามานี่ อันนี้กับอันนี้ถึงกัน96 97เวลามันทิปมันจะต่างกัน นี่มานี่ นี่ อ่ะ โอเค ทีนี้ ยกเบเกอร์ให้หน่อย โอเคตอนนี้ยกเบเกอร์แล้วนะ ยกแล้ว โอเคพอไม่ต้องเอาลงเปิดเลยจะลอง อันนี้คือสตาร์ท นะ มอเตอร์หมุน stop จับอันนี้หน่อย อันนี้สตาร์ท อันนี้ stop มันจะดูดกันแต่ถ้ามันทิป มันก็จะมีสัญญาณไฟหมุนแบบนี้ เฮ้ยอันนี้หลอดไฟเสียดีกว่า เอาไงดีวะ อ่ะเห็นป่ะเห็นมันหมุนไหม ก็คือเวลาที่มันทิปอ่ะเราก็จะมีสัญญาณ เดี๋ยวเอาอันใหม่มาดิ อ่ะทีนี้มาดูใหม่ถ้าเวลามันทิปอ่ะ มันก็จะส่งสัญญาณ ฮะ เสร็จแล้ว stop อันนี้ในกรณีที่มันทิป ตัวนี้มันก็จะบอกเราได้ว่า ตอนนี้ถ้ามันทิปแล้วมันสตาร์ทไม่ได้ไง แล้วเราต้องมากดใหม่ นี่เวลาเครื่องเราทำงานอยู่เราจะไม่รู้หรอกว่า เราจะไม่มีอะไรบอกเราได้ว่ามอเตอร์มันผิดปกตินอกจากมันทิป พอมันทิปปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเด้งออกตัวนี้ก็จะเตือนเราว่า มันทิปแล้วไฟทิปแล้ว เวลามันทิปมันก็จะตัดเองอัตโนมัติ ก็คือว่า มันตัด มันจะจมลงไปเลยแล้วมันจะกดอะไรไม่ได้เลย นี่คือหลักการของไอ้ แมกเนติกกับโอเวอร์โหลด ที่ใช้ แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยใช้ใช่ไหม มันมีอยู่97กับ98เราไม่รู้มันใช้ทำอะไรแต่จริงๆแล้วมันสามารถเอามาทำเป็น สัญญาณบอกได้ว่าเครื่องดับแล้วมอเตอร์มีปัญหา ส่วนตัวนี้ก็ ถ้าเราจะกดใช้ใหม่เราก็ต้องไป reset แล้วก็สตาร์ท run มอเตอร์ไป โอเคครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ